รถปลูกอ้อยครับ ชาวบ้านนิยมใช้รถปลูกอ้อยกันมากครับ เพราะว่าอ้อยเกิดมาอ้อยจะหนาครับ จะหนามากกว่ารถไถๆแล้วคนปลูกครับ ไปดูกันได้เลยครับว่าเป็นอย่างไร อันดับแรกต้องใส่ปุ๋ยก่อนครับ เพื่อให้ง่ายต่อการยกกระสอบปุ๋ยครับ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยพร้อมรถปลูก เวลาอ้อยเกิดมาลำต้นก็จะไม่ใหญ่ครับ และต้นอ้อยก็จะไม่เขียวครับ กว่าจะได้ใส่ปุ๋ยก็คงจะรอฝนตกนู่นแหละครับ จากนั้นเราก็นำมัดอ้อยใส่รถปลูกอ้อย เสียงจะดังไปหน่อยครับ เพราะรถเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆครับ นำมัดอ้อยขึ้นไปเรียงกันใส่จนเต็มกระบะเครื่องปลูกครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวในการปลูกครับ จากนั้นเราก็ทำการปลูกอ้อยครับ โดยใช้คนป้อนสองคนครับ สอดลงไปในรูครับ ระยะห่างคูร่อง หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบครับ เพื่อให้รถไถเดินตามเข้าได้ครับ เวลาไถเบิกดายหญ้าครับ ชาวบ้านนิยมใช้รถปลูกอ้อยครับ เพราะว่าขั้นตอนมีไม่มากครับ และง่ายสะดวกครับ รถปลูกอ้อยถ่ายด้านหน้าครับ ปลูกไปแล้ววนกลับมาครับ ปลูกกลับไปกลับมาจนกว่าจะเสร็จครับ